สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับเกม Pocket RO นะครับ หรือเป็น Ragnarok ฉบับกระเป๋านะ ผมเห็นแวบๆใน Google Play เลยลองโหลดมาเล่นดู ดูมันผ่านเหมือนกับแล็กของจริงเลยเหมือนกับแล็กของใน PC เลยนะฮะ ลองเข้าไปดู ว่ามันน่าเล่นไหม เป็นเกมแบบแนวตั้งนะครับ ล็อกอิน ไป มีเซิร์ฟเดียว อันนี้จะเป็น closed beta อยู่นะครับ ยังไม่ official นะ ยังไม่เป็นทางการ อะไรเนี่ย มาถึงบาโฟเมตลืมเปิดเสียง ใช้มนต์ดำโบราณควบคุมโลกตึ๊ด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 อาณาจักรลูนมีทีมรบที่แข็งแกร่งมากงุนงั้นงน สกัดไว้ ยังไง โอ้ แทงหนึ่ง mage หนึ่ง heal หนึ่ง สคริปต์ อย่าไปดูมัน บุกไป อ๋อ ปล่อยได้เลยฮะ โอ้ ชื่อเวทก็เหมือนกับในแร็กเลยนี่ครับ อ๋อ มี Meteor มี Storm Gust มี heal มาถึงก็ตีบาโฟโชเลยนะ ภาพนี่ก็ สำหรับใครที่เล่นแล็ก มันขาแล็กเก่าก็น่าจะคิดถึงภาพแบบนี้กันนะ เพราะใช้ภาพ ตัวการ์ตูนแบบเดียวกับของ Ragnarok เลยนะครับ ต้นตำรับเขาเลย ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ เล่นเกมนี้ก็แก้เซียนจากเกมแล้วใน PC ได้พอสมควร นะ ตัวประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูระบบเกมกันก่อน ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตึ๊ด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  เนี่ยข้ามไปซะ โอ้สร้างตัวครับ ตัวไหนดี ผู้ชายแหละอย่างหนึ่ง อุ้ยเอามีเลือกตัวผมได้ด้วยเฟี้ยวอ่ะ แล้วเราเลือกอาชีพได้ไหมอ่ะจ็อบ ได้นี่เลือกอาชีพได้ด้วยนะครับ อันแรกคือ Swordman โจร Magician ผมชอบหลอย ขอเป็น Magic แล้วกันนะ หน้า แบบไหนดี นี่ดีกว่าหน้า ตัวตีนดีฮะ อย่างผมก็ ชอบผมยาวอ่ะ นะ ตามนี้เลยก็กันง่ายๆอ่ะชื่อ ผมใช้ชื่อเดียวกับในเกม LOV เลยนะ ได้ไหม ได้ โอเค โดย เอาเหมือนเลยเฮ้ยน่าเล่นมาก นี่เป็น มันแลกชัดๆเลยนะเนี่ย แลกแท้ๆเลยนะเนี่ย ทำไมมองข้างหลังเหมือนผู้หญิงเลยวะกู ไป อ๋อมีช่องแชทอยู่ตรงนี้ ทำอะไรอันนี้ไอ อ๋อนี่คือตีบอสเหรอ มาถึงเจอบอสเลย อ่ะข้ามไปซะ ไปต่อ weak point กดเหรอกดกดมีให้กดก็กด weak point เหมือนกับการโจมตีจุดอ่อนมั้ง อ๋อแล้วกดตามมันด้วย ก็ทำให้ตีแรงขึ้นอย่างนี้เหรอ ไปสิไปสิ กด รับรางวัลความสำเร็จ อ๋อเอารับไปรับ อ๋อทีม กดตามไปครับกดตามไปเลยมีให้กดไป จิ้มไปยาวๆ โอเคเอาออกไป นี่ยังไม่ได้เข้าไปในเมืองเลย คือมาถึงก็ตีมอนหน้าเมืองเลยอ่ะ ตีไปเรื่อยๆเพลินๆไป นะ อ๋อถ้าเกิดเราช่วยคลิกเนี่ย เหมือนจะตีเร็วขึ้นเหรอ อ๋อมีอ๋อถ้ามีบอสขึ้นก็คือให้กดครับแล้วมันก็จะมีบอสออกมาให้เราตบนะ ตามนั้น มีคำว่าบอสขึ้นอ่ะ ก็กดเลย แล้วก็หวดบอสเลย หวดไป weak point อ่ะโอเคหวดไป ขึ้นมาอีกอ่ะ กดไป โอเคเพลินๆดิ อ๋อ ปิดด่านไหม ไปเรื่อยๆเลยอะไปเรื่อยๆเลยอะแล้วก็เล่นตามมันไปอะนะ ว่าน่าจะ ก็ตาม เขาจะ tourist ของเกมไปแล้วกันอ๋อบอสจะมีขึ้นมาเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูว่า กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์พอครบ 100% ปุ๊บเราก็สามารถกดที่รูปบอสได้ครับทางเนี่ยแดงๆเนี่ยที่เป็นเขาควาย กดเลยแล้วก็บวกกับมันเลย อ๋อโอเคฮะโอเคครับระบบเกม ผมว่าโอเคนะ แต่น่าจะเป็นภาพแนวนอนนะ แต่บางคนอาจจะชอบภาพแนวตั้งมากกว่าก็ได้นี่ก็แล้วแต่คนนะครับ มา ไม่มีตัวใหม่เลยอ่ะตัวเดิม ตีมันตีมัน วีค ตีมันตีมัน เดี๋ยวผมเหมือนจะสังเกตอะไรแวบๆ อ๋อ พอจะเข้าใจแล้วว่าทำไม เหมือนกับไอ้ weak point เนี่ย มันมีขึ้นมาเพื่อทำให้เรา ตีมอนได้แรงขึ้น คือเราต้องเล็ง ตามไอ้วงกลมในวงกลมเนี่ยพอมันเข้ามาถึงจุดตรงกลางจุด ที่มันกำหนดให้ฮะ มันทำให้การโจมตีของเราอะแรงขึ้นกว่าเดิม เป็นเปอร์เซ็นต์ easy medium hard อะไรประมาณนี้ไปจนถึง perfect เมื่อกี้ผมกดติด perfect ไปถ้ามองกันทันนะ ก็อ๋อ แต่ผมชอบนะเพราะตัวละครมันเหมือนแล็กดิเอ้ยมันเป็นแล็กเลยดิ ก็ต้องดูกันยาวๆครับเกมนี้แต่เกมนี้ยังเป็น closed beta อยู่นะครับยังไม่ open นะ แต่เราเอามารีวิวให้ดูกันก่อนเผื่อเป็นแนวทาง อย่างน้อยก็เป็นแนวทางในการ เลือกเล่นฮีโร่ในตอนแรกเลือกเล่นตัวละครของเราว่า เราจะไปทางไหน โจร swordsman เราเป็น magician แต่ในนี้ผมชอบเวทอยู่แล้ว ก็ สายเวทก็ บวกกันไป บอสมาเดี๋ยวเราลองกดดูนะว่าเมื่อกี้จะติด perfect กับเขาไหม หน้าตาแปลกกว่าเดิม ตีมันตีมันตีมัน ตีมันตีมัน ตีมัน อะไร perfect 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 ไหม อ๋อแต่ถ้าเป็นแดงๆเมื่อกี้ขึ้นก็คือมันจะมีโอกาสกด perfect ได้ครับ มาดู กดไป perfect โอ้สบาย สบาย งานนี้ perfect ตลอดถ้ามันไม่เร็วกว่านี้นะ ไปเอาแล้วก็เปิดด่านใหม่ tourist นานนะเนี่ยนาน เมื่อไหร่จะจบ ไป กดทีมเพื่อ อ๋อใส่ของใส่อ๋ออุปกรณ์ตามเขาครับตามเขาไป เขาทำอะไรเราก็ทำครับ เอาไปโอ้ ภารกิจลองกดดูสิ อ๋อรับ ไปรับไปอันนี้รับไปรับไป รับโอ้รับยาวๆไปรับยาวๆไปโอเค ไป แม่มัน โอเคเลยนะได้คือได้ความรู้สึกของตอนเล่นแล็กออกมาเลยนะครับ แต่จะมีระบบการ์ดเหมือนแล็กหรือเปล่าสิ การ์ดโกดการ์ดโกทิปบักอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนกันเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน บอสหน้าตาน่ากลัวมาก อีมัน ปัง perfect ง่ายๆสบายๆ ไหวปะวะ อ๋อกดง่ายครับกด perfect ง่ายมาก พอเห็นไอ้แดงๆหน่อยๆนึงอ่ะก็กดได้เลยครับ พอมันไอ้ตรงวงนะเป็นแดงๆแล้วก็ไอ้วงสีขาวของเราอ่ะเข้าไปใกล้สีแดงมากเท่าไหร่ก็ กดได้เลย อ๋อโอเคได้ของปุ๊บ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  ไป แล้วกลับเมืองได้ดูเมืองแล้ว หน้าตาเป็นไงบ้างในเมือง โอ้มันก็แลกชัดๆเลยนี่แหละ แนะนำ เรื่องรางวัลโอเครางวัล โอเค ดูสิอ๋อรับรางวัลไป โอ้ได้เพชรเพียบอะไร NPC มีอะไร เอาจับฉลากเหรอ กดไปดูกดไปดู ได้อะไร เปิดทั้งหมดเลยอ่ะ ทั้งหมดได้ไหมไม่ได้ต้องเปิดทีละอันเหรอ ทีละอันก็ได้อ่ะ ไหน ครบแล้วอ่ะโธ่ โอเค แล้วไงต่อทีนี้ เดินยังไงอ๋อเดินอย่างนี้ได้เลยนะสามารถเอานี้จิ้มจิ้มจึ๊ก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 ไปได้เลยนะครับ โอเคเรา ได้กลิ่นแล็กเลยอ่ะ คือผมว่าน่าจะทำได้ดีกว่าเกมแล็กอื่นๆที่ผ่านมาที่เคยมีนะ ดูสิ ทำ quest ไปเลยครับ แล้วก็กดที่ภารกิจนะตึม กดไปเลย ไม่ได้ทำอะไรทำเลย ภารกิจหลายวันทำอะไรทำไป ไปไหนต่อเนี่ยทีเนี้ย ไปไหนต่อ ผจญภัย กดที่ผจญภัยนะ มันไม่มีภารกิจขึ้นมาไง ก็กดผจญภัยไปเลย นะ อ๋อมีประกาศมีซื้อของก็ตามธรรมดาครับเกม หาเงินจากเกมครับ โฆษณา เยอะแยะมากมายแต่แปะขาย บวกไป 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 มา กิ้งเรียบร้อยไง perfect เลยเป็นไงล่ะ อย่างนี้ให้กู perfect เลยเถอะถ้ามันจะช้าขนาดนี้ นะ ไม่ต้องมานั่งกดหรอก แต่โอเคเลยอ่ะ จัดว่าโอเคเลยอ่ะ ไปแล้วก็ไปเรื่อย ก็ เป็นระบบเกมแบบ automatic อะฮะ คือ เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยเปื่อยอะ ตามนั้นเลยอะ ทำระบบออกมาให้ง่ายต่อการเข้าใจดีครับผมว่าถือว่าโอเคทำได้ดีมาก ทำเกมออกมาได้ดีมากเลย เป็นภาษาไทยแล้วด้วย โอ้ที่เมตาเมื่อไหร่นี่ผมไม่พลาดแน่นอนนะครับเกมนี้ เตรียมเจอกันได้เลยนะครับโยชิซึเนะ จะไป กากตามแผนที่ทั่วไปนะฮะ ดูสิไปถึงไหน คงจะไม่มีอะไร ซับซ้อนมากกว่านี้นะในสำหรับเบื้องต้นนะเบื้องต้นนี้ผมจะรีวิวการเล่น เบื้องต้นให้ดู ส่วนตัวผมว่ามันเป็นเกมที่ น่าสนใจมากครับสำหรับคอแล็กนะเพราะว่าคอแล็กไม่ควรพลาดคอ Ragnarok ไม่ควรพลาดเด็ดด้วยประการทั้งปวงครับเกมนี้ ระบบเกมน่าสนใจครับแล้วก็มีกลิ่นอายของ Ragnarok ในแบบเก่า เต็มๆนะ ไหวไหมอะ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค โอ้มีของเราแล้ว เอาเลือดไม่เด้งด้วย คืออ๋อเลือดเด้งอ๋อโอเคตกใจนึกว่าเลือด เท่าไหนเท่านั้นนะเหมือนกันในแรกของจริงอ่ะ อันนี้ผ่านแมปทีเลือดก็เด้งมาโอเคโอเคโอเคครับ เดี๋ยวโอเค ไม่กรีดการ์ดมากเอาเปลี่ยนของเปลี่ยนของ เปลี่ยนเหรอเปลี่ยนใช่ไหม เปลี่ยนไปสิ ตามนั้น โอเคเลยอ่ะ ทำดีอ่ะ ระหว่างที่เดินไปเรื่อยๆดูที่มีอะไรบ้างดูกดที่กระเป๋านะ ก็มีช่องเก็บ ทั้งหมดอุปกรณ์แยก item quest ต่างๆแยกมีระบบชุดแฟชั่นเอายังไม่มี อ๋อถือว่าโอเคครับแล้วก็มาดู shop ก็มีเติมตังค์ปกติทั่วไปนะเติมมากเทพมากเติมน้อยก็มีสิทธิ์เทพได้ถ้าเล่นอย่าง รู้ step มากพอนะ อ่ะตีบอสสักทีสิ บอสมาแล้วบอสมาแล้ว กดไปกดไปเรากดไปด้วยนะแล้วก็กดช่วยมันไปด้วย ปัง กดไปกดไปช่วยมันด้วยช่วยมันด้วย เฮ้ยโอเคอะ โอเคเลย คงจะมีระบบเปลี่ยนอาชีพตอนหลังเนาะ แบบ hunter อะไรเงี้ย เดี๋ยวตอนนี้มีแค่3อาชีพก่อนวะ เดี๋ยวเราจะเล่นจนถึง ด่านที่5ของ เขาเรียกอะไร stage นี้นะ ระบบมันง่ายมากมากเลยครับ ง่ายต่อการเข้าใจมากๆเลยครับเพื่อนๆต้องลองเล่นกันเองผมว่าไม่ยากเลยเขาทำเกมมาได้แบบ คืออารมณ์ว่าเล่นถึงกูเฮ้ ง่ายอ่ะง่ายง่ายมากเลย ระบบแชทระบบอะไรก็ ง่ายอ่ะผมว่ามันง่ายต่อการเข้าใจมากเลยฮะ เกมแบ๊วๆใสๆอารมณ์คน ขา Ragnarok ทั้งหลายไม่พลาดต้องไม่พลาดด้วยประการทั้งปวงครับ รับอะไรได้เนี่ยโอ้มีได้รับของเหรออ๋อ โอเคโอเค แล้วตอนนี้ผมว่ามันน่าจะใกล้เคียงกับแล็ก ใน PC ที่สุดแล้ว เท่าที่เห็นมานะ ตอนนี้อะไรก็ไม่รู้ แปลกๆอันนี้นี่โอเคที่สุดแล้วครับ ไหนบอสอะ บอส ไหนบอสโอเค ดูที่จะไหวไหมเพราะตัวที่ผ่านมาเรื่อยเราก็เกือบจะหมดแล้วนะ อ๋อโอเคเราต้องกดรัวๆครับกดรัวๆมันก็ อ๋อถ้าเรากดรัวๆที่ monster เนี่ยเหมือนเป็นการช่วยเราตัวละครเราไปด้วยนะ เหมือนเราเป็นคนช่วยมันตีอ่ะ อ๋อนี่อันนี้เพิ่งรู้เนี่ยเห็นไหมเลข2นี่ขึ้นมาไหม เลข2นั่นคือเราช่วยมันตีนะ เฟี้ยวดีอ่ะ ดีให้เราช่วยตัวละครของเรานะจะช่วยคิวมันได้ไหมช่วยจะหมดแล้วเนี่ย โอเคครับผมโอ้บันเทิงอ่ะผมว่าบันเทิงเลยเกมเนี้ย แต่แล้วบันเทิงเลยอ่ะ ดีจังเลย ไหนอ่ะ นะโอเค ครบยังเนี่ยครบด่านยัง ดูซิ อ๋อยิ่งกดเยอะ ก็ทำให้ช่วยได้เยอะฮะ มอนก็ตายเร็วขึ้นนะ ดีจังเลย อันนี้เพิ่งรู้ โอเค เดี๋ยวผ่านด่านนี้ก็จะจบการรีวิวแล้วนะครับ เราก็เล็งไปตัวไปเลยนะปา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  กดไป ยาวๆไป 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 อันนี้ดูสังเกตในช่องแชทนี่เริ่มมีหากิลหากลุ่มกันแล้วนะครับ โอ้ยผมว่าเกมนี้คนเล่นเยอะแน่เลยอ่ะ เหมือนกับมิวอ่ะมิว Origin อ่ะโอ้โหเขาประสบความสำเร็จมากครับในบ้านเรา ผมว่าพวก GM ของมิวนี่น่าจะ รวยสัสๆกันเลยทีเดียวเชียว แต่แล็กเนี่ย ถ้าระบบ เสถียรนะตอนที่ Open Beta นะผมว่าคนเล่นไม่น้อยกว่ามิวแน่นอน เราผมฟันธงเลยเพราะว่า แล็กมันมาก่อนมิวอีกถูกไหม ยังไงคนมันรอแล็กก่อนอยู่แล้วล่ะ อ่ะ ไหวไหมเนี่ยตาย เราอะตายแน่นอนอยู่แล้วครับมันเหมือนกับกำหนดมาให้ว่าตายอ่ะ นะ ก็ต้องตายทั้งทีหนึ่งนะ ตายทั้งทีมต่อสู้แพ้ต้องการทำไมอ่ะกลับบ้านดิ พูดไม่ได้หรอก โอเค ก็ กลับเมือง ครับ ระบบเกมก็อย่างที่ได้รีวิวไปก็ง่ายๆเลยครับง่ายต่อการเข้าใจคือผมว่าเป็นเกมที่ สนุกอ่ะ ถ้าคนที่ชอบเล่นแล็กถ้าคนแบบขาแล็กนะไม่ควรพลาดเด็ดขาด ระบบเกมง่ายมากครับระบบเกมง่ายต่อการเข้าใจมาก โอ้โหเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมจะเก็บไว้ใน เครื่องผมแน่นอน ถ้าเกมไหนที่ผม ไม่ค่อยมันผมก็ลบทิ้งหมดนะ แต่เกมก็มีเยอะเหลือเกินในมือถือเนี่ย โอเคครับวันนี้เราก็มาจบการรีวิว Pocket Ragnarok ฉบับกระเป๋านะครับ เพียงเท่านี้ ใครคิดถึงบรรยากาศของแล็กแบบเก่าๆโหลดมาเล่นได้เลยครับ ว่า มันตอบสนองความต้องการของเราได้แน่นอน ง่ายต่อการเข้าใจแถมเริ่มมีเพื่อนเล่นกันเยอะแล้วด้วย นะ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับก็จะมีการรีวิว เกมต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับให้เพื่อนๆได้เข้ามาประกอบการตัดสินใจของเพื่อนในการเล่นกัน โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ